สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ ฮานอยมัดรวมปังอยู่เด้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เข้ากาชาดกับพิเศษ พิเศษเด้งบนล่างเด้อท่านผู้ชม แต่ว่า เป็นจังใดท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะบ่แตก เจาะเข้าป่าเข้าดงไหม เลขเด่นมาอยู่เลขเด่นก็เจาะบ่แตก บ่มี3เด้ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หนูน้อยเจาะให้3กับ4รูด3 4มาแทน โตเจาะบ่แตกท่านผู้ชม เอาเมื่อวานนี้เข้ากาชาด เมื่อวานนี้หนูน้อยเบิงหวยฮานอยเนาะค่ะเนาะเบิงแต่ละรอบแต่ละ รายการไหมท่านผู้ชม หวยฮานอย หนูน้อยเมื่อวานรู้สึกว่าเข่าหลายหน่อยเด้ท่านผู้ชมน้อยสามัคคีน้อยสตาเล่าวสตาบ่ท่านผู้ชมหนูน้อยบ่ได้แท่งเนาะค่ะเนาะหนูน้อยเห็นเพิ่นส่งเขาในกลุ่มในห้องนั้นไหมท่านผู้ชมก็เลยไปเลือกเบิง เข่าดีท่านผู้ชมบัดที่นี่ มาหอดเฉพาะกิจกะเขากาชาดกะเขาพิเศษกะเขามาสะดุดปกติกับ VIP สองรอบสุดท้าย สองรอบสุดท้ายสะดุดเนาะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ถ้าท่านใดเอาไปแท่งเบิดมือก็น่าจะโชคดีกันอยู่นะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้4 3 7 3 7 4 8 2 5ไหมท่านผู้ชมเลขมาดี เมื่อวานนี้เขา เด่น3กับ4เนาะค่ะเนาะวิ่ง3รูด3 3บ่มาเด้อท่านผู้ชม3บ่มาจากโต หรือว่าสิมามื้อนี้เนาะท่านผู้ชม3แต่ว่า3บ่เด่นในตารางดอกท่านผู้ชม มื้อนี้3เด่นประจำวันอยู่แต่ว่าบ่ชนในตารางดิท่านผู้ชมบ่ชนในตาราง เมื่อวานหนูน้อย เจาะแตก คู่หนึ่งเด้อค่ะเด้อเจาะแตกคู่หนึ่งเมื่อวานนี้กาชาด452ท่านผู้ชม452พี่แม่ท่านผู้ชมเจาะบ่แตก แต่ว่า3ตัวแตกเด้อค่ะเด้อ452นี่ท่านผู้ชม452 425ข้างล่าง28 82ตัวกลับเจาะแตกอยู่ท่านผู้ชม แต่เป็นรอบกาชาด ต่อมาพิเศษท่านผู้ชม58พิเศษ58เมื่อวานนี่ เข่า ตัวกลับหมดเลยเนาะค่ะเนาะ28 58 52เข้าตัวกลับหมดเลยท่านผู้ชม เรากะ45พิเศษเด้งบนล่างเด้อท่านผู้ชม45ตัวตรงอยู่ท่านผู้ชม ตัวเจาะ ใน6คู่เรียนได้แค่82เด้ท่านผู้ชมได้แค่82เมื่อวานนี้เลขเขา4คู่2รอบเด้งบนทั้งล่างทั้ง2รอบปังอยู่เด้อค่ะเด้อปังเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมปัง3ตัวแตก425รอบกาชาดพุ่นเด้อค่ะเด้อท่านใดลงรอบกาชาดกะปังท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เข่ากาชาดพิเศษปกติ VIP บ่เข่าเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ปังอยู่เด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับ ทุกท่านที่ถือ เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ มี1 2 7 8 9 0เลขหนูน้อยเมื่อนี้ไปจังสี่ได้ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ไปจังสี่ เด่น1กับ2ซึ่งเลขเด่นมันบ่ชนกับประจำวันเลย เลขเด่นมันบ่ชนกับประจำวันเลยดิท่านผู้ชม เด่น1กับ2วิ่ง2รูด2บ่ชนกับประจำวันเด้ท่านผู้ชม สิมาบ่น้อเลขเด่น2ตัวนี่ท่านผู้ชม ที่แน่ๆก็มาละท่านผู้ชมตัวหนึ่งหนูน้อยเจาะให้ แลน2สิมาบ่15คู่วินนะคะมี1 2 1 7 1 8 1 9 1 0เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้น้ำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่หนูน้อยก็ลืมเอิญพ่อแม่พี่น้องเข้ากลุ่มนะคะเนาะ ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี @ID LINE NOO1599 นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีน้ำโมนะคะเนาะ @ID LINE NOO1599 นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชม ต่อมา27นะคะ27 28 29 20 78 79 70 89 80และ90นะคะ1 2 3 4 5 ฮานอยมัดรวมเด้อท่านผู้ชมเน้นพิเศษปกติและ VIP ฮานอยมัดรวม4รอบเด้อท่านผู้ชมกาชาดพิเศษปกติและ VIP เน้นพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุดนะคะ เด่น1กับ2วิ่งรูด2นะคะ เลขเด่น2ตัว1กับ2นี่บ่เด่นชนประจำวันเด้อท่านผู้ชม มาที่นี่เลขเด่นประจำวันชนกับ ในสูตรหน่อยก็คือ9กับ0 2ตัวเท่านั้นเด้ท่านผู้ชม2ตัวเท่านั้น หนูหน่อยสิจ้อให้ มี10 20หนูหน่อยสิจ้อเลขเด่นหนูหน่อยใส่กับเด่นประจำวันเด้อค่ะเด้อ10 20บ่รู้ว่าสิมาบ่ท่านผู้ชม10 20 19 29 27และ80นะคะ2คู่วัดใจ20และ29นะคะ ต่อมาชุด3ตัว ผู้ใดอยากได้3ก็ติดไว้น้ำแน่เด้อค่ะเด้อ3 3สิเอามาจับใส่กับเลขตารางหนูหน่อยก็ได้ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ ถ้ามัก3เนาะค่ะเนาะหนูหน่อยก็คิดว่า3สิมาอยู่แต่ว่ามันบ่มาชนกับสูตรเลยดึงเขามาใส่บ่ได้ท่านผู้ชมถ้ามัก3กะซื้อไว้31 32 37 38 39 30เท่านั้นเด้อท่านผู้ชมจังไดมันก็ต้องมีให้เห็นแน่นอน แต่ว่ามันบ่เด่นเข้ามาในตารางเด้อท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่ชุด3โตแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดที่สนใจ จะสั่งกาแฟยาสีฟันกะ add ID LINE เข้ามาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพแล้วก็ยาสีฟันท่านใดที่สนใจนะคะ add ไลน์ ID NOO1599 นะคะ add ไลน์เข้ามาสั่งได้เลยท่านผู้ชมเอาสำหรับท้ายคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้เฮงๆปังๆหมานๆทุกท่าน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ